สวัสดีครับมาวันนี้ อยู่กันกับแอดบอยอีกแล้ว วันนี้แอดบอยเนี่ยมาสอนวิธีเซตมาโคร ของเจ้าเมาส์ตัวเนี้ย GM เก้าหนึ่งเจ็ด Carina เนี่ยนะครับ ที่เคยบอกไว้ในคลิปรีวิวนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าเซตยังไง อ่าก่อนอื่นครับ ใครที่ยังไม่มี โปรแกรม driver เนี่ย สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะ วิธีดาวน์โหลดก็ให้เข้าไปที่นี่ครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา อะไรก็ได้จะเป็นเอ่อ Internet Explorer Google Chrome หรือ Firefox ก็ได้ พิมพ์ลงไปเลยครับ เว็บ signo e-sport เนี่ยมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเสร็จก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้ อ่า เป็นหน้าเว็บของเราเอง ไปในส่วนของ Support ครับ นี่ หน้านี้จะเจอ driver ต่างๆมากมาย ก็ให้มาดูที่ให้ตรงกับรุ่นของเราครับ ก็คือ เก้าหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ก็กด ดาวน์โหลดด้านบนนี้ฮะ ที่เป็น driver นี่นะครับ ตัวนี้กดไปเลย อ่า มันจะโหลดมาเห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างนี้ แต่ของแอดโหลดมาแล้ว อ่า โหลดโหลดมาเสร็จเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในส่วนของที่เราเลือกที่จะดาวน์โหลดลงมาว่าไว้ตรงไหน ของแอดจะอยู่ในอ่า ดาวน์โหลดนี่ฮะ ก็จะอยู่ตรง เอ่อ นี่อันนี้ก็ดึงมาไว้หน้าจอเลยก็ได้ นี่ฮะดึงมา ก็กดคลิกขวาครับ แตกไฟล์มันออกมา แตกมาเสร็จ จะได้เป็นตัวแบบนี้ นี่นะ ได้เป็นตัวแบบนี้ กดติดตั้งครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็กดเย่ไปเลยนะ นี่ก็มันไม่มีภาษาไทยให้เลือกอยู่แล้วก็กดโอเคไป นะ แล้วก็ next ก็ ได้ที่จะไปติดตั้ง ก็กด next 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 ไปเรื่อยๆครับ แต่ของแอดติดตั้งไปแล้ว ไม่ต้องติดตั้งใหม่ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ที่มีลูกศรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยลูกศรตรง ตรงโลโก้มันเนี่ย กดดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย แล้วมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เอาผมดึงลงมาดีกว่า เอาดึงไม่ได้ เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยกดขึ้นมาเนี่ย นี่กดปิดไปแล้วอยู่อย่างนี้กดขึ้นมา อ่า ก็จะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวในคลิปแรกเนี่ย แอดจะสอนเซต อ่า เป็นมาโครลูกซองก่อนก็แล้วกันสำหรับเกม พี บี นะครับ เดี๋ยวนี้ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่า มาถึงก็หน้าตาก็จะเจอแบบนี้เลยนะ เข้าเรื่องกันเลย อันในในที่นี้เนี่ยแอดจะเซตไว้ในโหมดที่หนึ่งนะ เนี่ยนะครับ โหมดที่หนึ่งที่เป็นไฟสีแดงที่ตัวเมาส์ ถ้าเรามากดตรงเนี้ย ไฟที่ตัวเมาส์ก็จะเปลี่ยนสีตามไปด้วยนะครับ ตรง scroll นะ ตรงลูกกลิ้งเมาส์อะ ไฟมันจะเปลี่ยนสีตามไปด้วย โหมดที่หนึ่งเนี่ยไฟเป็นสีแดงนะ โหมดที่สองไฟสีเขียว โหมดที่สามไฟสีน้ำเงิน อ่า นี่ไปดูกันเลยว่า อ่า กดมาที่แท็บมาโครด้านบนนี่นะครับ จะเจอหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็กดที่นี่ new macro ตั้งชื่อไปเลย ตั้งอะไรก็แล้วแต่ แอดตั้ง Shot Gun อ่า อ่านะ พอกดโอเคปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลย ชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ ทีนี้ก็ใส่สูตรได้ก็คือกด start ครับอ๋อต้องกดตรงนี้ด้วยนะฮะ กดให้มันเป็นดำๆอย่างเงี้ยครับ ขาวๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องกดให้ดำๆอย่างนี้นะ แล้วกด start นี่อ่ะ มันจะเป็นสีแดงอย่างนี้ นี่เราก็กดลงไปเลย อันนี้จะเซตไม่เหมือนกับตัวเก่าๆนะครับ ก็คืออันนี้เราต้องกดสามกับหนึ่งลงไปก่อนอย่างนี้นะ อ่า กดสามกับหนึ่งลงมาก่อน มันก็จะลงมาแบบนี้ เสร็จทีนี้ให้เรากด stop ครับ แล้วไปกดที่อันบนสุดเนี่ย ที่เลขสามเนี่ย แล้วมากดตรง insert insert event เนี่ยฮะ เลือกเป็น อ่า L button button up เนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ คลิกต่อ คลิกกันบนต่อนะครับ แล้วก็เลือก L button down เนี่ย กด กดมาเลย อ่า ทีนี้ก็มัน มัน มันจะได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็มากดตรงเลขสามใหม่นะ แล้วมาเลือกที่ delay ตรงนี้นะ แล้วใส่ไปเลย สิบหก นี่ delay มันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บก็คลิกต่ออันนี้ คลิกต่ออัน left button เอ่อ ที่เป็นรูปลูกศรขึ้นนี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้อาจจะงงหน่อย ก็กด delay อีก ใส่ สิบหก นี่ delay มันจะมาขึ้นอย่างนี้แหละ เห็นไหมฮะ มันจะได้ได้กลายเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องได้แบบนี้นะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะใส่พวกอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ย เราต้องคลิกตัวที่ตัวนั้น เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากเราใส่ไปแล้วเนี่ย คีย์มันจะอยู่ด้านบนของของตัวที่เรากดนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็น สิบหก ให้หมดเลย ตรงนี้เปลี่ยนยังไง เนี่ย กดคลิกขวาครับ คลิกขวานะ แล้วไปที่ modify แล้วเปลี่ยนเป็น สิบหก อ่า สิบหก ให้หมดเลย อ่า ไล่เปลี่ยนไปเลยครับ เนี่ย สิบหก ทีนี้ก็จะได้แล้ว เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ แบบนี้นะครับ จะเป็น อ่า การเซตแบบ การเซต อ่า อย่าลืมบอกไปว่ากดเซฟ อย่าลืมกดเซฟตรงนี้นะครับ กดเซฟนี่คือเราบันทึกแล้วนะ จะเป็นแบบนี้แล้วนะ การเซฟแบบนี้คือการยิงลูกซองแบบทีละนัดนะ กด กดคลิกทีนึงก็จะยิงออกนัดหนึ่ง การกดแบบนี้คือเราต้องกะจังหวะนะครับ ในการกดจะกดแบบคลิกรัวๆเลยไม่ได้นะ มันไม่ติดนะ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ส่วนในเรื่อง delay ว่าใครแบบยิงยิงออกไม่ออกมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันบางทีมันก็อยู่ที่ความ smooth ของเกมของคนคนคนนั้นด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะติดเหมือนกันหมดนะครับ เพราะ macro เนี่ยมีผลต่อเครื่องนะครับ ถ้าใครเครื่องที่แบบไวๆแบบไอ้นี่เลยเนี่ย ก็จะเห็นผลได้ง่ายกว่า คือ macro มันจะเสถียรกว่านะครับ อันนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นแบบยิงกดทีละครั้ง พอจะเข้าใจนะ ถ้าเราจะเอาแบบกดค้าง ก็คล้ายๆกันครับเนี่ย หน้าแบบนี้เลยนะ แต่ให้เรามาลบ delay ทิ้งครับ ให้เรามาลบตรงนี้นะ นี่ delay ตัวที่สอง เห็นไหมฮะ จะมีตัวที่หนึ่งที่สองเนี่ยครับ กดตรงนี้นะ คลิกขวา แล้ว delete ทิ้งไปเลย เห็นไหมฮะ ลูกศรของ L button เนี่ย ไอ้ left left button เนี่ย มันก็จะมีขึ้นกับสามลงแบบนี้ จะต่อกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาลบตรงนี้ครับ ระหว่างสามกับหนึ่งเนี่ย ลบทิ้งไปอีก นี่ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ ก็คือ delay จะมีอยู่ระหว่างแค่เป็นลงกับขึ้นอย่างนี้นะครับ ทุกอันเลยนะ ลองสังเกตดู เนี่ยลงขึ้นนะครับ จะเป็นอยู่ระหว่างนี้ เนี่ยลงขึ้น เนี่ยแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย มันจะยากนิดนึง ก็คือเราต้องมาใส่ข้างล่างเนี่ยให้เป็น L button up อ่า หรือ right นะ คลิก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 ซ้าย อ่า คลิกซ้ายนั่นเอง กดตรงนี้ครับ เลือกไปเลยนะปึ๊บเห็นมันจะขึ้นอยู่บนเห็นไหมฮะ อย่างนี้ อย่างนี้จริงๆยังไม่ได้นะครับ ต้องกดลบหนึ่งนี่นะ กดลบหนึ่งนี่ทิ้ง เสร็จปุ๊บก็มาใส่ อย่างนี้นะ key down นี่ key up key up ครับโทษที key up เป็นเลขหนึ่ง ต้องไม่ใช่ num หนึ่งนะครับ ต้องเป็นหนึ่งฝั่ง ฝั่งทางขวาเอ้ยซ้ายมือนะครับ นี่ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแล้ว เห็นไหมฮะ อ่า ให้ให้ตัวแถบมันคุมอยู่ที่ left button นะครับ แล้วทีนี้ก็กด delay ใส่ delay ไปเลยครับ สี่ ห้าศูนย์ อ่า จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะครับ มันจะได้ได้มาหน้าตาแบบนี้นะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเป็นแบบเซตแบบกดค้างนะครับ กด save เลย เซตแบบกดค้าง ทีนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันของการกด macro ด้วย ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกดแบบตามจำนวนครั้งที่เราระบุนะครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเขาระบุไว้เริ่มต้นก็คือหนึ่ง มันก็จะเป็นกดแค่ครั้งเดียว ถ้าอยากจะให้มันกดร้อยครั้งก็พิมพ์ไปเลยหนึ่งร้อยอ่าอย่างเงี้ยแล้วแต่ อืม ให้มันอยู่หนึ่ง แต่ทีเนี้ยเนี่ยฟังก์ชันในการกดแบบค้างเนี่ย ต้องไปเลือกอันบนนี่นะครับ อันนี้นะที่เขียนว่า cycle until the key release เนี่ย เนี่ยกดไปเลย มันจะเป็นคำสั่งที่ จะทำงาน ทำงานไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะปล่อยมือ คือมันจะทำงานหลังจากที่เรากดคลิก จะหยุดก็ต่อเมื่อเราปล่อยมือ อ่า เนี่ยกดเสร็จแล้วนะครับ กด save กด save เสร็จก็ให้กลับไปที่หน้าแรกครับ อ่า กลับมาที่หน้าแรก ทีนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยน มาไว้ที่ปุ่มหนึ่ง อ่ากด macro ปุ๊บ อ่าไม่ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ นี่นะ มันจะขึ้นมาว่าไม่ได้นะ เราต้องไปเปลี่ยนปุ่มอื่นให้กลายเป็น คลิกซะก่อน ก็คือ ในที่นี้เนี่ยแอดจะเปลี่ยนปุ่มสี่ ให้เป็น left เนี่ยนะฮะ เห็นไหม มันจะเหมือนกันแล้ว left ทีนี้เนี่ยเราถึงจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเลขหนึ่งให้เป็น macro ก็เลือกชื่อที่เราตั้งไว้ครับ เห็นไหม กดปุ๊บ อ่า ทีนี้จะเป็นแล้ว macro shotgun เห็นไหมครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยกด apply ทีนึงครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ได้แล้ว macro แต่เดี๋ยวเราไป อ่า เดี๋ยวแอดจะลองไปยิงในเกมให้ดูแล้วกัน อ่า นี่ครับ เดี๋ยวแอดจะยิงให้ดูนะ ไม่มีลูกซองสีด้วย เดี๋ยวลูกซองไม้นี่แหละ นี่ครับ กดค้างไปเลยนะ เป็นอย่างนี้เลย ลูกหมด <laughs> อ่า นี่นะ กดค้างไปเลย โอ้ยิงไม่โดน
Double kill. Triple kill.
อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นแบบกดค้างนะครับ คือเราไม่ต้องมาคอยสับ คอยกดคลิกคลิก อ่า ก็ออก ออก ออกทุกนัดนะครับ ลูกมันน้อยไปหน่อยนะเนี่ย อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ